สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับซีรีส์ไต้หวันเรื่องละลายหัวใจคุณชายเย็นชาใน อี พี ที่ ห้า นั่นเองก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะก็ไปจบตรงที่ว่ากำลังแบบแข่งขันเลยใครจะทำอาหารให้ถูกใจพี่ตู่มากกว่า
อืม
ใช่
กัน แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเป็นหวังจ้านที่ชนะไป
อ่าฮะ
ชนะไปแบบง่าย
ใช่
เออ ง่ายๆเลยเนาะนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ reaction ของตัวซีรีส์เรื่องนี้ใน อี พี ที่ ห้า นะครับ
这个我先放这。你这边站到了，
ตอนที่ห้าฉันถึงอยู่เหรอ
我也在。
ๆหมายถึงใครหึง
หมายถึงใคร ตอนนี้มีหลายคนนะ เออเออเออทุกคนมั้ง
ทุกคนเปล่าทุกคน
อ้าว
我哥的衣服，
อ๋อที่เขาจะมาเอาเสื้อให้
这个应该可以吧？
อืม
是香的。王赞。
อ๋อ คลิปที่ดู
อืม
ตอนนี้มีหลายคนกำลังหึงนะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่
ทุกตัวละครหึง
<laughs> ทุกตัวละคร
ใช่ เป็นตอนแห่งการหึง
เออ โอ้มันมันสืบเรื่อง
มาดูว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนี้ป่ะ
โยนิงละ
โปรไฟล์ดีนะ
เออ อุ๊ยลงรูปด้วย
อุ๊ย
อ๋อวันที่ไปดูโชว์
อ่าดูโชว์
难道景和这次是认真的？
ลั่นไหม
ถ้าลั่นมานี่โป๊ะเลยนะ อุ๊ยมาหาวะ
อุ๊ย
找我有事吗？
我想知道关于景和的一切，你可以当我顾问吗？
วาย มาถามถูกคนซะด้วย
张庆，景和喜欢哪个颜色啊？
แต่ก็มาด้วยนะ เออ
绿色。他高中戏剧社就是演一棵树。
最讨厌绿色，
นั่นไง
还叫我演树。
ว่าแล้ว
แต่เดี๋ยวเขาบอกว่าชอบ
เออ
好看吗？
嗯，很好看，
อุ๊ย
这次见到。
你会不会渴？要不要喝什么？
吴景和最喜欢喝无糖绿茶，比较健康。
哦，我刚好就是买无糖绿耶。嗯。
饮料就是要喝甜的啊，这样才好喝。
เออ เออ
อ่าเออ
เออ เออ
กินโชว์ซะเลย
这件价格怎么样？
你不要看价格，你看它的材质，其实很划算。
เฮ้
เออเออ
ยเขาดูเสื้อผ้าอยู่มุมกล้อง
เอาเฮ้ย
吴景和，你在干嘛？
我我只是在看价钱。
是买的差不多了，我去结账。
佑宁，我想跟以庆单独说点事。
โยนิงเหมือนรู้เลย
อืมก็น่าจะดูอาการออกแหละ
เออน่าจะพอดูออกอยู่หรือจริงๆแล้วรู้กันกับ
เอ๊ะ
เอออาจจะแบบให้ช่วยแบบอันนั้นเปล่า
เออหรือเปล่าวะ ให้มีอาการอย่างเงี้ยใช่ปะ
相亲演个戏，
ถ้ายิ้มแบบนี้
有需要演这么真吗？
เออ
谁说我这是演戏？我决定要求婚了。
โอ้โห
เออเอาอีกกระตุ้นกระตุ้นเออ
เออเออ
你觉得好看吗？
你认真的？
嗯，阿庆，我找到真正想结婚的人了，祝福我吧。
อันนี้คือบีบสุดๆแล้วนะ
你要跟我求婚？
เอา
被你看见了。
怎么那么不小心啊？都没有惊喜。
我们不是以结婚为前提交往吗？
那么直接哦，我喜欢。
หรือว่าไม่รู้กันวะ
你们刚刚在吵架吗？
我也不知道为什么，他明明把我当朋友，却不祝福我，为什么生气啊？
โอเคฟังเนี้ยไม่รู้แต่โยโยหนิงอ่ะ
อืมพอไม่รู้เนี่ยรู้ละ รู้ละ
是在气我没有第一时间告诉他。
คือ
也许是因为他喜欢你。
อืม
จุดประกาย
จะประกายตาโตเลยโห
อยากพูดแบบโยหนิงเมื่อกี้บ้างอะ
你先回去吧，我送你。
ไม่ต้องดูราคาดูแค่เนื้อผ้าพอ
五哥，
อ๋อ <laughs> ราคาไม่เกี่ยง
你看王战眼神是不是有什么不一样？你管好你自己就好，其他事不用管。那他上次昏倒呢？你也特别紧张吧？
王战，赌哥，他打我，
让开！
โอ้ย
ไม่สนใจด้วย
你以前真的不会这样，你做事情一向都很冷静，这是我第一次看过你这么在意一个人。这跟工作没有关系，我没有必要回答你。难道要我跟王战说，你一直偷偷听他的音乐？对不起，我不小心看到你电脑了。对我来说，他是一个很特别的人。
โห
为什么？你们之前就认识了吗？只要听他的音乐，我的心情就会平静下来。
อืม
以前那些回忆，仿佛仿佛就会出现在我眼前。
อืม
那些回忆陪伴了我走过人生最低潮、最难受的时候。
อืมก็พูดตรงๆเลย
อืม
但，但我只能维持我们之间的距离，这是工作上的关系，也是我们之间最好的距离。希望你替我保密，不要告诉他。谢谢你愿意跟我说这么多，
โอ้ยน้องร้องไห้เลยอะ
อืมเจ็บ
不管你是怎么想的，我都会支持你。不过，我还是希望可以看见你幸福的样子。有喜欢就追求，不要有遗憾哦。
อืม
อืม
เอา
อืม
โอ้ย
เฮ้ย
ตั้งนานไม่มา
นี่ฉันหึงเหรอเนี่ย
那我就先回去了。
เออ
ใครปล่อยคิวคะ
อืม
งอนอีก
งอนอีกหึงละเออ กลัวแล้วมั้ง
แกก็คิดเยอะไปอ่ะ
อ๋อฝั่งหน้าต่าง
อ๋อมาเคาะตรงกระจก ตรงนี้
แล้วแกมายังไง
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อน
阿信，
แล้วแกมาทางนี้
คือถ้าอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะพอเข้าใจได้แต่ถ้าแกอยู่ชั้น
เออ
你在搞什么啊？
สองคือมาไง
มาไง
我心情不好，陪我喝酒。
ปีนเปล่าวะ
小声一点。
你到底要陪我喝啊？
哪来的酒嘛？
เอามาด้วย
เออมาพร้อมโอ้โห
เออเออโอ้
เตรียมพร้อมสุดๆ เฮิร์ตครับเฮิร์ต
锦和是家族联姻，你有什么资格生气啊？
我也知道我没资格啊，但不知道为什么我就很生气啊，又很担心他。以后如果我不在他身边怎么办？他加班想吃巧克力，没人可以买给他吃；他下班想吃大餐，没人做给他吃；
เออ
他不喜欢开车，也没人可以载他。
这些不是外送就叫得到的。
<laughs> ก็ถูก
ถูก
外送有爱吗？
อุ้ย
เออ
有真心吗？
เออนั่นแหละคำตอบ
我比不过周佑宁，现在连外送员都比不过。
你冷静点，你这么在意他，为什么不去跟他说？
因为高中的时候，是他自己跟别人说，说我们就只是朋友。
อืมก็เลยไม่กล้าคิดไกล คนนั้นก็สร้างกำแพงไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เหมือนบันไดเอ้ยเหมือนเรื่องนั้นเลยเนาะที่เราดูกัน ของ จี เอ็ม เอ็ม อะแบบว่า feel โรงเรียนอะเออ
อ่า
阿庆约我来这里，不知道做什么。
我觉得你们最近走得很近欸，
他是不是？不要乱说了，我跟他只是，
อ๋อ
我跟他只是朋友，好不好？
只是朋友。
对啦，不要只问，打给他好了。
ก็เลยจำฝังใจเลย
เลยจำฝังใจว่าเป็นแค่เพื่อนกัน เข้าใจได้
迟到也不接电话。
他可能突然有事吧。走了。
我临时有事，不能来。
走了，吃冰了。
ตัวอะไรอ่ะ
น่าจะชวนไปไหนสักอย่าง
ไปดูหนังไปอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
你误会人家了，高中生谁会随便承认自己喜欢的人？
อืมก็จริง
อืม
所以你是说，
我真的很不想要介入你们两个，但我真的很忍不住想骂你。景和一直暗示你，你都不回应，人家就一直以为你只把他当朋友，就决定放弃你，才答应他爸妈去结婚。
อ๋อเพราะฝั่งนี้เขารู้นี่ว่า
我不是不回应，
เออ
是因为我以为他只把我当朋友，所以我才不敢回应啊。
那你现在说这么多也来不及了，人家已经去求婚了。
不行，
อะ
如果他真的也喜欢我，我不能让他就这样结婚。
เออ
ไปเลย
他就已经放弃你了，不然你还要怎么样？
เออเออ
那就重新让他喜欢上我。
เออ
我要变成一个让景和不想放弃的人，停不停？
ก็คือคนกลาง
停。
รู้ความรู้สึกทั้งสองฝั่ง
เออ
เขาเพิ่งสมัครเข้าร่วมงานเทศกาล
เทศกาลดนตรีลมหายใจอ่ะ
下次再努力吧。
อ๋อ
唉，好想去上直接躺平，连个音乐的会都上不了，我还要做什么？
ไม่ผ่าน
เอออ้าวเออเรื่องตัว
โอ้ย
那我就先回去了。
เองไม่มีคนให้ปรึกษา
说那么多也没用啊，来啦，喝，
喝。
เพื่อนช่วยกูด้วย <laughs> กูช่วยมึงแล้ว
กู กูก็เหมือนกัน
啊啊！
เอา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 เออไปละ
ไปละหนึ่ง
你至少还懂你自己，我真不知道我在干嘛。
โอ้โห
นอนได้ไงวะท่านี้เออ
ปวดคอไหมเนี่ย
阿青，阿青，
เลือดลงหัวหมด
ปวดแน่นอนไม่ต้องห่วง
阿青，起来了。
งงเกิดอะไรขึ้น
现在是怎样？你朋友怎么在这啊？
酒味好重哦。
一个月过去了，我以为你进步了，看看你在做什么，到底凭什么接班？一点自觉都没有。
โดนดุ
对，我没有自觉，我到现在还搞不清楚为什么我哥要我在三个月内接班，
อืม
为什么我的音乐没有人听？我不知道我在想什么，我不知道方向，我更不知道我应该去哪。
王震，你到底发生什么事了？你振作一点啊！
你又想逼我了吗？你脑中只想着让我接班，完成我哥交代的事，你只在乎你自己，你不要太过分了。赌哥一直对你。
คนที่รู้
哎，王赞，王赞，
มาได้ยังไง
昨天晚上到底发生什么事？
อ๋อนี่ไงผล
อ๋อผล
ว่าไม่ผ่านนะ
อื
ก็เลยแซดเรื่องนี้
พี่เจียง
你明明是在欺负自己，干嘛说出那种话？
โอ้ยโอ้ย
刚刚好像有人发讯息给你。
เฮ้ย ยังไงวะ
ติดต่อให้ป่ะ
เออเดี๋ยวช่วยได้วะ คุณได้รับเลือกแล้วนี่ไง
เรายินดีแจ้งคุณว่าเออ
เอา
他们说有人表演取消，我候补上了，怎么可能？
这么没自信啊！这样怎么当接班人？
那训练
我要你去，去舞台上证明你自己给我看。
ก็คือให้ไป
做不到？
当然做得到，做给你看。
จะได้มีแรงฮึดหน่อย
王战，我也相信他，不管未来发生什么事，他都有能力可以担下来。
五哥说的。
我希望这些话你可以牢牢记住。我也相信你做得到的。
土哥，你看这里很漂亮吧？不知道你和王战怎么样了？
这边请。
มาละ
王战，
谢慧宇，
你怎么会在这里？
我来表演的啊。
表演？赌哥怎么可能会让你来？偷溜出来的吧？
真的，不然你去问唐老师。王先生吗？我们先来梳化，请来这边。
好，你真的是来表演的哦？
真的啦。
那我帮你顾吉他，你先去化妆，我等一下还你。真的啦，相信我。
<laughs> ระแวงละ
那你帮我顾好。
ไม่ใช่ขโมยของกูไปนะ อดแสดงอีก ยังไงวะ
我好了，我的吉他。吉他？哦，我刚出去晃晃的时候，还带着你的宝贝吉他，就不小心脚一滑，
เอา
我就把你的吉他丢到草丛里去了。欸。
แกล้งเหรอ
แกล้งอะดิมาขนาดนี้แล้ว
你怎么对赌哥的，我就会怎么对你。
นะ
เออ
这庄园这么大，你慢慢找吧。
แขนส่วนตัว
แกล้งละ
谢慧你，我吉他，我吉他。
อีบ้าเราเอากีตาร์เขาไปโยนในป่าโห
โอ้โห
อย่าให้พี่ตู่รู้ใช่นะ
อืมโดน
แล้วคือจะเจอไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อันนี้ป่าจุลศิษย์ปะเนี่ย
幸会你到底把吉他丢在哪？
คุณพี่เรียกอันนี้ว่าสวนเหรอคะ
幸会那个王八蛋！
ตอนแรกเขาบอกว่าสวนฉันคิดว่าสวนแบบสวนหย่อมๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
นี่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นป่าขนาดนี้
等一下，我怎么感觉我刚刚来过这边啊？
อ้าววนละ
วน เอาแล้ว
不要紧张，没事啊，不要紧张，没事。
โอ้
เอา เป็นไรปะนะ
อ้าวพี่ตู่ยังอยู่นี่อยู่เลย
喂，
长度是，对不起，我。
เอ้า
喂，
เอา
สัญญาณ
王赞。
ตัดหรืออะไร
ไม่สัญญาก็แบตหมดอ่ะสักอย่างอ่ะ
แบตหมด แต่อยู่ในป่าแต่จะสัญญาณหรือเปล่า สวยแน่ฮุย
อืม
เตรียม
โดนด่าแน่
อันนี้มันนอกมันนอกเรื่องละ
杜哥，我只是跟他开玩笑说吉他被丢到山上去了，那个笨蛋好像真的去了欸，
เอา
那里好像没什么人。
ก็คือหลอกไม่ได้เอาไปซ่อนจริง
อืม เฮ้ยเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง อ้าวพี่ตู่ฉันเป็นอะไรอีก
หัวใจเหรอ
อ้าว
บันทึกท้ายเล่มของผู้สืบทอด ถูกจริงเหอ
อืม
เออนะฮุยอี
เออ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเนาะก็คือไปหลอกเขาว่าเอากีตาร์เขาไปซ่อน
เออ
ซึ่งจริงๆไม่ได้เอาไปซ่อนจริงๆอืม
เอออาจจะไว้แถวนี้แหละแต่ไปบอกเขาว่าอยู่ในสวนซึ่งเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นสวนที่มันเป็น
อยู่บนเขาด้วยเออ
เป็นป่าใหญ่ขนาดนี้แล้วปรากฏเข้าไปแล้วหลงพอหลงเสร็จ
ใช่
อืม
ปุ๊บก็โทรให้พี่ตู่ช่วยเนาะสัญญาณก็ตัดไป
อืมเมื่อกี้แบบมาเหมือนแบบเหมือนเหมือนล้มอ่ะเออ
ล้มได้ปะ เออไม่รู้ว่าแบบเป็น
อืม
เป็นยังไง
ตายร้ายดียังไงบ้างเออต้องไปรอดูว่าใน อี พี หน้าจะไงแต่เป็นเรื่องใหญ่อยู่นะถ้าพี่ตู่รู้นี่หุยซวยแน่แต่ว่าเออ
นี่ไงแต่ว่าเมื่อกี้พี่ตู่ว่าเป็นไรเออ
อืม
เกี่ยวกับหัวใจใช่ไหม
อยู่ดีก็เจ็บหัวใจเออ
เอออยู่เฉยเออเจ็บจับหน้าอกอืม
หรือว่าจะ คล้ายๆ น้องชายเขาหรือเปล่า
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะ
เขาไม่ได้เออแต่ไม่รู้ว่าอาจจะแบบอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นอาจจะ
ใช่
อืมอืม
เป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโรคหัวใจหรืออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปรอดูกันเนาะแต่พอแต่มันเกิดจากอาการแบบเหมือนเป็นห่วงด้วยแล้วก็วิตกด้วยเนาะหลายอย่างอะไรเงี้ยก็เลยมีอาการแบบแบบนั้นด้วยก็ไม่รู้จะช่วย
อืม อืม
<laughs> ได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะนะครับโอ้แล้วก็เป็น
อืม
อี พี แห่งการความหึงหวง
ใช่เหมือนชื่อตอน
เออเขาก็เปิดมาแล้วเออซึ่งตอนแรกเราคิดว่าใครกันเนาะจะเป็นคนหึงสรุป
ทุกคน
ทุกคน
<laughs> ยกเว้นโจโยนิง
ใช่ คนเดียวนั้นโจยหนึ่งคือผู้ที่ดูออกเนาะว่าใครคิดอะไร
เออ
อ่า
อย่างไรอะไรอย่างนี้เราจะ
รู้สึกว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่มันอืมไม่น่าจะใช่แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยูเออ
เออ ถ กเนาะแต่เราก็จะได้เห็นว่าอ่าฝั่งจิงเหอใช่ป่ะเขาก็แบบเต็มที่มากคือฉันตัดใจแล้วฉันก็จะแบบว่า
ใช่
ตัดเลยเออ
ไปให้สุดเอออะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้อีกคนนึงเนาะก็คือเอ่อชื่ออะไรนะ
ก็จะแต่งงานกับเธอนี่แหละอะไรอย่างงี้เออ อ่าอีชิง
อ่าอีชิงเนาะก็แบบว่าอืมมันไม่ได้จริงๆคือฉันก็ฉันชอบเขาแต่ว่ามันติดตรงที่แบบเขาพูดไปแล้วว่าเป็นเพื่อนกัน
ตอนสมัยมัธยมอะไรอย่างงี้
เออเนาะเป็นการตอกย้ำฉันฉันก็ไม่สามารถที่จะผ่านกำแพงนี้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมมันมีอาการเหลือเกิน
ใช่ มันหงุดหงิดมันโกรธเวลาเห็นเขาอยู่
เออหงุดหงิด
เออ
กับคนนั้นเออ
เอ อ
ถ้าแต่งถ้าเขาแต่งไปแล้วใครจะเอาช็อกโกแลตเขากินใครจะทำกับข้าวหวังจะ
ใช่
อืม
บอกว่า delivery ไง
ใช่ทำได้ทุกอย่างเลย
<laughs> ช็อตสุด
<laughs> แต่มันไม่ใช่ด้วยความรักเออก็พูดไปแล้วว่ามันไม่ใช่ด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แต่หวังจ้างเขาก็พูดว่าแบบว่ามีใครเขาแบบว่าบอกความรู้สึกจริงกันในสมัยมัธยม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เพราะว่ามันอารมณ์แบบว่าเหมือนถ้าเกิดบอกไว้ปุ๊บแล้วถ้าเกิดเรียนจบเออเพื่อนแซว
เดี๋ยวเพื่อนก็จะแซวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
ด้วย
เออ
ด้วยวัยอะไรอย่างงี้
เออเรียนจบไป
ใช่
เออ
แล้วจะยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนทำให้แบบว่าก็ได้เข้าใจมากขึ้นเนาะว่าเออ
แต่หวังจาก็พูดตรงๆแหละว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ก็ชอบเธอนะแต่เขาแค่เขาถอดใจไปแล้วเออเพราะเขาคิดแบบว่าเหมือนเธอไม่
เอ อ อืม
เธอคิดว่า
ได้คิดเหมือนเขา
ไม่ได้คิดอะไรกับ
เป็นเพื่อน
อะไรอย่าง
เขาอะไร
เออ
งี้เออ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยก็ต้องสู้แหละเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจะจีบใหม่
อืม
จะทำให้เขาชอบฉันใหม่เออ
เออ ชอบฉันใหม่
เอออะไรอย่างงี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาอีกทีนึงว่าทำได้หรือเปล่า
แต่โยหนิงอ่ะคิดว่าน่าจะรู้แล้วว่าความสัมพันธ์
อืม
อืม
เนี่ยก็เหมือนพยายามช่วยอยู่ตอนนี้เออ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่อ่ะก็ต้องมารอดูกันส่วนฝั่งหวังจ้านเนาะตอนนี้ก็หึงเพราะว่าใครคนปล่อยคิวปล่อยคิวผิดไปหน่อย
อ่า
<laughs> มาเห็นในจังหวะที่เขาแบบปาดน้ำตาให้น้องเอ่อฮุยอีพอดี
ซึ่งเป็นตอนที่แบบว่าพี่ตู่เนี่ยเขาแบบบอกทั้งหมดเลยว่า
เออใช่เหตุผลเนาะ
เหตุผลที่แบบว่าฟังเพลงของหวานจ้าเนี่ยเพราะ
เออ
อืม
อะไรเหตุผลที่ดูแลเขาเป็นพิเศษเพราะอะไรอะไรเงี้ย
ดูแลเพราะอะไร
อืม
เพราะเขาอยู่ในทุกช่วงที่ฉัน
ตกต่ำ
อ่อนแอและ
เออ
อืม
ตกต่ำที่สุดอะไรเงี้ยเออ
ใช่ มันก็เลยมีความหมายกับเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มาเห็นจังหวะปาดน้ำตาให้พอดีเนาะ
อืม เออ
อืม
ก็เลยเป็นความอืม
หึงหวง
เขาก็แบบอืมเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราอะไรเงี้ย
เออ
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 แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือพี่ตู่ก็ช่วยแล้วนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้คอนเสิร์ตใช่ไหม
อืม อ่ะฮะ
ก็ให้ได้ไปได้ไปเล่นได้ไปได้ไปโชว์
ได้ไปเล่นได้ไปเล่นอืม
แต่แสดงว่าน่าจะรู้จักกับคนจัดงานอยู่นะพี่
อ่า
อืม
สมัครพี่เจียงอะเนาะอย่างน้อยก็จะแบบเป็นหนึ่งกำลังใจมั้งทำให้แบบว่าหวังจ้าน่าจะแบบมีกำลังใจมากขึ้น
อ่าเพราะมันก็น่ามันน่าเห็นใจเขาเหมือนกันนะที่แบบว่าเราต้องรีบรับช่วงต่อแต่เราไม่รู้เหตุผลเลยอ่ะ
อืม
ใช่
เออว่าแบบเพราะ
เออ
เออ
อะไรแล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรเงี้ยเออ
ถูก ใช่ชีวิตฉันทิศทางจะไปทางไหนก็ไม่รู้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้แต่คาดหวังว่าสิ่งที่ช่วยได้ครั้งนี้จะทำให้เขาแบบได้ค้นพบอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราดูกันต่อละกันว่าใน
เออ เออ
อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับซีรีส์เรื่องละลายหัวใจคุณชายเย็นชาใน อี พี ที่ห้านะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ